เบื่ออะไรใช่ไหมมัดแตงอ่ะ
ขายทิ้งละ
อยากกินน้ำแกงเรือนจำ
เบื่อแล้ววะ
เบื่อแล้วใช่ไหม
อยากโดนช้อนแกงโดนช้อนแกง
อยากโดนช้อนแกงอ่ะช่วงนี้เป็นไงชีวิตดีเหรอบูม
นิดหน่อย
นิดหน่อยเนอะก็เลยดูเขาเรียกว่า
ถูกหวย
ถูกหวยใช่ไหมมาแตงนี่จอดนอกบ้านเลย มีอะไรมาไหน
นู่
นู่น
ซื้อคันใหม่เลย
นี่ <laughs> อันนี้คือได้มาจากไหน
ซื้อมาไปตกปลาเขาขายข้างทาง
<laughs> เขาจอดเปิดประตูใช่ไหม
พี่เท่าไหร่อะ
โอ้โห
โยนเหรียญเลย
เขาเรียกว่าบ้านขยะ final form เลยนะบูมนะ ใช่
แพงกว่าบ้าน
<laughs> มันแพงกว่าบ้านไง เอามึงลองดูเด็
แพงกว่าบ้านสองหลังรวมกันน่ะ
เอางี้ดีกว่าเนี่ยเอามาจอดอย่างเงี้ยกูว่าอีกรอบนึงไงเชื่อกูไหม
ทำไม
<laughs> ตำรวจหลงไง
ตำรวจลง
ตำรวจมาถามว่าทำธุรกิจอะไรแล้วก็ต้องมาอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับก็ วันนี้นะฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับในยามวิกฤตโควิดแบบนี้ก็ที่เราวันนี้เราพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราอยู่บ้านแบบขยะขยะนะครับมีแต่อะไรรกๆวันนี้หาอะไรดีๆบ้างเข้ามาในชีวิตใช่ไหมบูม
ใช่
นะครับก็มีอะไรที่แบบหรูๆเข้านานๆเข้ามาทีนะครับใครที่ดูช่องพวกเราจะรู้ใช่ไหมว่าเรานี่เป็นสายใช้ชีวิตล้วนๆเลยตกปลาบ้างอะไรบ้างนะครับวันนี้โอ้โหนานๆทีมีรถแบบนี้ วันนี้คอนเทนต์เลยคือกูจะไปกวนตีนพี่ชายกูเว้ย
อ๋อพี่เจ
ใช่เราจะเอารถคันนี้ไปนะครับรถคันนี้คือFerrari 488 GTB นะครับ 488 ราคาไม่ต้องบอกให้เขาไปหาเอง
ใช่ ราคาบอกราคาก่อนเลย อ๋อให้เขาหาเองอะ
Ferrari แท้นะไม่ใช่ Ferrari เนี่ย
แกมาดูดิ
ถือว่าบ้านนี้ก็รู้สึกว่า
ไม่เข้ากับบ้านเลย
ไม่เข้าบ้านเลย นี่นะครับก็เครื่องของ Ferrari นะครับจะเป็นเครื่อง V8 จะเป็นท่อสูบที่ใหญ่กว่าปกตินะ
ใช่
ก็คือเครื่องมันจะมี V4 V6 V8 อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ละ V เนี่ยก็จะมีความขนาดของสูบที่ไม่เท่ากันด้วยแต่ละยี่ห้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องใหญ่น้อยนะครับแล้วก็จะมีเทอร์โบคู่นะ bi-turbo เทอร์โบใหญ่มาก
กี่แรงม้านะ
อันนี้680เนื้อว่า670ก็ไม่รู้ก็
ตอนละกำลังสูงมาก
ไม่ใช่แรงหมานะแรงม้า
ตอนถอยเข้าบ้านแม่งแบบถอยโคตรยากเลยนะวุ่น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 คือคุมไม่ได้
คือบอกน้องๆเผื่อใครยังไม่เคยขับพวกรถสปอร์ตนะครับอย่าง Mustang เนี่ยถือว่ามันเป็นรถบ้านนะครับก็คือมันสามารถขับประจำวันได้
ใช่ ใช่ใช่
แต่รถพวกนี้มันขับในชีวิตประจำวันยากมากนะแค่ขึ้นคอนโดหรือว่าจะเข้าบ้านผมแค่เนี้ย
ใช่
นะครับแค่มีหลุมนิดเดียวอ่ะคือเราต้องเหยียบคันเร่งในการถอยหลังแบบโอ้โหแล้วคันเร่งคือแตะนิดเดียวนี่เหมือนจะแบบ
แม่งฟู่อย่างเงี้ยนะ
เหมือนจะตายเลยนะครับ ความฝันลูกผู้ชายนะครับอยากจะมีรถแพงๆสักคันหนึ่ง
เหลือขับดูแล้วปกติ
เหลือขับปกติใช่ไหม
คันละพันล้าน
นะก็เลยแบบเอ้ยมันต้องมีว่ะของมันต้องมีเนี่ยเพื่อเป็นเกียรติเป็นศรีแก่บ้านนี้เราจะมาเบิ้ลมันหน่อยไหม
เบิ้ลเหรอ
จัดไปเดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนเลยบูมสตไปเดี๋ยวพี่สอนสตาร์ท
ได้
เข้าเป็นไหมเปิดให้กว้าง เข้าผิดแล้ว <laughs> เข้าอย่างนี้หัวโขก
เข้าได้
<laughs> อะไรมันจะหัวโขกไง
นี่เข้าผิดวิธีนะ
ใช่เข้าผิดวิธีนะ อย่างแรกเลยคือกุญแจอยู่ไหนเอ่ยกุญแจอยู่ในรางไหมนี่กุญแจ
กุญแจอยู่นี่
Ferrari นะครับจะเป็นสีแดงแบบนี้ นะ Ferrari เนี่ย
เปิดไง
ต้อง
มีป่ะ
เหยียบเบรกเหยียบเบรก เหยียบเบรกค้างไว้เบรก
เบรก
ไม่ใช่คันเร่งนะคันเร่ง <laughs> ไฟแล้วคัน
ขวาคันเร่งขวา
เหยียบเบรกค้างไว้
แล้วก็ปุ่มแดง
แล้วก็นี่อันนั้น้
โอ
ปึ๊บ โอ้
โอ้ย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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าวเกียร์ว่างยังไม่ใช่เกียร์หนึ่งไง <laughs> เกียร์ว่างหรือเปล่า <laughs> กูกลัวมันเป็นเกียร์หนึ่งโอเค ทีนี้เหยียบได้เลย อีก
ร้อยว่ะ
อร่อยไหม เอาเลยครับพี่บูมครับเอาเลยครับพี่บูม พอแล้วไอ้เหี้ย เข้าก็ยากออกก็ยากไอ้บูมบอก โอ้ยไม่เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่อย่างยิ่ง
30 ล้านเนี่ยมันเข้ายากให้มันเข้าง่ายกว่านี้หน่อยได้ปะ
ไอ้คนนั่งโอเคอยู่นะ
คนนั่งก็เข้าง่าย
คนนั่งเพราะว่าปรับเบาะไว้แล้ว
เนี่ยคนนั่งเนี่ยเอาตีนเข้าไปยังได้
แต่คนขับเนี่ย
เข้ายากที่ผาย
ใช่เอ้ยแล้วคือความฮาของพวกรถ SUPERCAR เนี่ยความฮาคือเบาะมันเอนไม่ได้นะ เนี่ยมันเบาะมันจะ fix ได้แค่นี้นะเอนไปได้อีกนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าซื้อรถแบบนี้แล้วแบบใช้ชีวิตสบายก็จะพูดยากนิดนึงเพราะว่า
อ้าวนี่ก็เลื่อนได้ไม่เลื่อน
มันเลื่อนนะมันเลื่อนมันไม่ใช่เบาะไฟฟ้าไง อ๋อมันเลื่อนได้แค่เนี้ย
ไม่เลื่อนตั้งแต่แรกจะได้เข้าง่ายๆ
<laughs> ไม่ก็พี่ขับไงพี่ขับแบบนั้น โอเคครับนี่ก็เป็นภายในนะของ488ส่วนพวก ของที่เหลือเราจะไม่รีวิวแล้วกันเนาะนะเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันของรถนะครับให้แฟนคลับเนี่ย
ไปดูเองแล้วมีเยอะ
ไปดูเองก็ได้นะครับเอาล่ะทีนี้เราจะไปลองขับเล่นกันดูไหม
ได้เลย
เราจะไปขับช้าช้าช้าๆนะ
เยี่ยมเลย สโล
slow แต่เรา
แล้วก็เปิ้ลเลยตำรวจ
จะเพิ่มแต่ตำรวจด้วยอ่ะนามสกุลอะไรติดลมบนเปล่า <laughs> พี่นามสกุลติดลมบน บูม มึงเคยเห็นที่ปรับเบาะ30 ล้านแล้วใช่ไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยไหม
เนี่ยต้องคลำเดี๋ยวเนี้ยแล้วก็หมุน
มันต้องหมุนนะฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยเบาะ เนี่ยมันจะเป็นเกลียว ตรงนี้นี่เห็นไหม ไอ้ต้องหมุนนะระบบแมนนวล30 ล้านปรับเบาะจี้สุดนี่ไม่มีระบบอันนี้เปิดท้ายนะฮะเปิดท้ายจะเป็นการดึง อันนี้เปิดน้ำมัน อันนี้ปรับกระจกนะครับแล้วก็ วันนี้เราพร้อมละ
พร้อมแล้ว
พร้อมลุยได้เราจะเอาสั้นๆพอเพราะว่าเรายังไม่คุ้นกับรถนะ
ใช่
ยังไม่คุ้นกับรถก็อย่าไปขับแรงเลยนะฮะอันตราย
สักเท่าไหร่ดิ
<laughs> แล้วมึงถามทำไมสักเท่าไหร่นี่เฮ้ยม้าของกูอันนั้นอันม้าวิ่งไงม้าแตงม้าวิ่งนี่ม้ายืนเลย
ฟอร์ดเหมือนกันเหรอ
ยก <laughs>
เสื้อฟอร์ดนะเนี่ยใส่มาตอนไหน
ฟอร์ดเอเวอเรสต์เด้อ <laughs> โอเคไปลุย อาจจะออกแล้วนะ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งมันน่ากลัวมากนะ ใครไม่เคยขับ SUPERCAR นี่ต้องช้าก่อนนะครับ
โอ้
ชืบ
โอ้มา เมียแตง
เมีย
<laughs> ไปขับเลยโว้ย
เช รีวิวการขับ Ferrari เพียง 5 นาทีก็รู้ผลนะครับ คืออย่างแรกเลยคือเราจะได้รับเกียรติจากรถ
ใช่
มากมายนะครับ คือคุณเปิดไฟเลี้ยวปั๊บเนี่ย คุณได้ทันทีเลย คุณได้เลี้ยวเลย คันข้างหลังเห็นไหม
จอดไกลมาก
จอดไกลมาก อันนี้ไกลนะฮะกระจกมันซูมนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันประเทศมันทุนนิยมมากอะเขาเรียกว่า priority มันสูง แล้วก็ เขาเรียกว่า คนทั่วไปก็ไม่อยากมีปัญหา เราก็ไม่อยากมีปัญหานะ <laughs> เราก็ไม่อยากมีปัญหาเขาก็ไม่อยากมีปัญหา นั่นแหละ คือความที่เราสัมผัสได้
โอ้ยแม่เจ้าโว้ย โอ้ยนี่มัน60เองแล้วเนี่ย <laughs> นี่
นี่มัน60วะเนี่ยโอ้ยตาย
เมื่อกี้ไม่ใช่เป็น100นะ60
ไม่เมื่อกี้แค่แตะนะ
เออ
คันเร่งอะกดได้ลึกกว่านี้ประมาณ 80%เมื่อกี้กดไปแค่ 20 นะ
เออ
ถ้ากด 80พี่ว่า
กด 80ก็เสยรถเกียร์ข้างหน้านั่นแหละ
น่าจะเป็น wall walker ต่อไป เป็น blue walker อันตรายมากเลยครับ ยังโชคดีที่ผมเขาเรียกว่าผมขับพวกรถอย่างนี้มาบ้างนะฮะมาบ้างนะครับ โชคดีอยู่
โอ้แต่ขับพวกกับกระบะอะไรมาก่อนแล้วมาเหยียบนี่คนละเรื่องเลยเนี่ย
ใช่คงอย่าไปเช่านะ
อุบัติเหตุได้นะครับระวังนะ โอ้โหโอ้โหโอเค ก่อนนะ
ต้องขึ้นทางด่วน ทางธรรมดามันอยู่ไม่ได้มันดูคนเข้าช่องผิด เห็นว่าคันขาวกำลังเลี้ยวมาเข้าช่องผิด บรรทุกเยอะไปขึ้นทางด่วนไม่ได้นะหนู
ไม่จริง
ดูเลยจะขึ้นยังไงเนี่ยผิดกฎหมายนะ โอเค ตำรวจชนตำรวจติดดาวไหม <laughs> รอเล่นนะพี่นะ
รถตั้งแพง Easy Pass ไม่มี
<laughs> ก็จ่ายอย่างนี้แหละ
รถแพง
เอาละบูพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาคุณจับแน่นๆแล้ว
อันนี้จะเป็นทางขึ้น อันนี้จะเป็นทางขึ้น
ดูความเร็ว
โอ้ย
โอ้ย
พอแล้ว แรงไปอันตราย
โอ้โห
โอ้ย
วน1 ถึง 100นี่ในพริบตาเลยนะ
จริงขับไม่เกินนี้แหละไม่ไหวแล้ว
แป๊บเดียวเลย แป๊บเดียวเลยนะเนี่ย <laughs> หัวใจจะวาย
ต้องหลบ
พี่ถอยแล้วถอยแล้วขอบคุณครับพี่ โอ้ย โอ้ย เยี่ยวจะแตก
ไอ้เหี้ยนี่แค่100 กว่าแล้วเนี่ย บ้านพ่อมึง เดี๋ยวรอข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ยลอยไว้ ขอบคุณครับ ยาย
พ่อมึง
แรงจะหาย
ว้าย
กลับบ้านดีกว่าเจมส์
กลับบ้านเลย
กลับบ้านแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
แรงเกินไม่เอาแล้วรถแม่งไม่สนุกเลย
เหี้ย พอแล้วกลัว
390 มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข
ปุ่ม GPS มันเป็นอะไรวะ
3902
เฮ้ย
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข
what
3
เอารถ Ferrari เร็วกันพังเลย
เดินทางต่อไปบนถนนหมาย
โอ้ไอโฟนพังเลย
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลข
หมายเลขอะไร
ทางต่อไปบนถนนหมายเลข 390
หมายเลขอะไรนะ
ทางเหนือไปตามถนนหมายเลข 3902
หมายเลขอะไรนะ
สถานีต่อไป <laughs> มันต้องไปป่วนไอ้เจดนะ เราจะต้องไปป่วนมันถึงที่หน้าคอนโดมัน แล้วก็ต้องดูสีหน้ามันว่ามันจะด่าเราว่ายังไงนะครับ ไอ้รถพวกนี้นี่ประกันต่อปีนี่โอ้โห ต่อปีนะ น่าจะแบบแสนหลายแสนนะครับ น่าจะประมาณ 4-5 แสนมั้งต่อปีนะฮะ เพราะฉะนั้น <laughs> เราจะไปป่วนพี่ชายตัวเอง เสร็จกูละ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหลพี่เจด
ว่าไง
อยู่ไหนเนี่ย
เออ อยู่ห้องเนี่ยแหละ
อยู่ห้องเหรอ
อืม
พี่กิฟต์อ่ะ
คลิปเหรอคลิปไปทำงานแต่เดี๋ยวกลับแล้วแหละ
อ๋อสวัสดีเจแวะมาหาพี่เจดเนี่ยอยู่ข้างล่าง ลงมาเล่นเลยเลย
เอา เหรอเออเออเออ
เออ เออเออเออ <laughs> มันจะต้องตกใจมากแน่ๆ <laughs> มันกำลังหาอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยมันเดินมาเขา
ว่าแล้วไอ้สัตว์
สวัสดี
มึงไปขโมยรถใครมา มึงไปขโมยไหนมา
ขโมยอะไร
มึงจะไปไหน
เอาไปขับรถเล่น
โอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยเจ็บเครียดเลย
มึงเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
อะไรนะ
ตังค์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เอาตังค์มาทำอย่างอื่นนะ
เออ
ทำไมอ่ะงี้ไม่สนุกเหรอก็กูพิมพ์ไปหามึงไงว่าชีวิตกูมันไม่มีอะไรสนุกเลยช่วงนี้มึงก็บอกว่าว่ามันไม่มีอะไรสนุกเลย
เอาไอ้
กูก็เลยเนี่ยหาอะไรสนุกมาให้มึงเล่นเนี่ย
เอาไอ้สัตว์แล้วคอเวทมึงเลย
เอาโควิดก็โควิดไงแม็กลาเรนก็แม็กลาเรนอันนี้ Ferrari ไง
โอ้เจริญแล้วไอ้เหี้ย
เอาล่ะถอดแมสได้ถอดแมสได้ไม่มีปัญหาเราฉีดวัคซีนกันหมดละ
ก็ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เราไม่ได้ไปไหนไง work from home เอ้ยมึงคิดว่ายังไงกับเราขับกลับโคราชแล้วเราพ่อเห็น
นี่หน้าแม่งเร่งเร้ากูจัดเลยเหี้ยโทรมายังไม่ถึงนาทีถามว่ากูลงไว้ยัง กู
เอ้ยคิดว่ายังไงขับกลับโคราชแล้วแม่เห็นว่า <laughs> ว่าแม่ต้องแม่
ดีเนี่ยกูใส่แมสลงมากูน่าจะใส่หมวกกันน็อกลงมา
เอามึงอายทำไมอ่ะพี่ยามเลยพี่ยามเขาไม่เห็นเครียดเลยเขาบอกเข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลยไม่ต้องแลกบัตร
ก็เหี้ย ก็เหี้ยอะไรสัส
อ้าวเลยไม่ใช่ คือไม่ได้เข้าไง
รถมึงนี่ซื้อตึกกูเลยตั้ง20 ห้องนะ30 ห้องแล้วนะไอ้สัส
ขำๆเมื่อกี้พายบูมไป survey มาแล้ว ไอ้ตามมึงแล้ว เล่นสกูไอ้เจ็ด
กูว่าแล้ว
เอาละและเราก็พามันมาอยู่บนทางด่วน
มึงจะพากูมา take off เหรอ
ใช่มึงพร้อมหรือยัง
ไอ้เหี้ย
<laughs> เจมจะให้พี่เจเป็นคนคุมกล้องไปทางนั้นละกันนะ
ได้
มันอารมณ์คล้ายๆเหมือนพี่เจเล่นเรือไวกิ้งเหรอใช่ปะ
อืม
อารมณ์มันจะประมาณนั้นเลยพี่เจตนะ อันนี้เราจะปรับเป็นโหมด แค่แข่งขันนะไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กทุย ไก่เป็นเลส คือถ้าปรับสูงกว่านี้อันตรายมากห้ามปรับเลยห้ามปรับเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่เจ้าของรถห้ามปรับเด็ดขาดเพราะมันจะปิดทุกอย่างกับรถที่เป็น
อืม
safety หมด
อืม
เอาละ พร้อมตายแล้วยัง
ก็เฮียเลย
เฮ้ยขับแค่120ไม่เกินความเร็วนั่นแต่มึงจะเห็นเลยว่าความเร็วยก120ของมันนี่อันตรายมาก เป็นไงวะ มึงเห็นนรกหรือยัง
โอ้โหกำลังแม่งเยอะจริงเลย
โอ้โห หลุมนรก ถามว่าเอาไว้ทำอะไรรถซื้อแกงไม่แรงได้ไงใช่ไหมพ่อ รถซื้อแกงดูข้าวมันไก่
วิ่งปากซอย วิ่งซื้อปากซอยไง
วิ่งไปซื้อปักซอย รถซื้อแกง นี่นะมันเป็นการเติมเต็มความฝันนะครับหลายๆคนมันก็ไม่ได้เติมเต็มจนสุดหรอกใช่ไหมแบ๊ก นิ่ง <laughs> ไม่สน ดูแลดีๆนะ ห้ามให้หนูเข้ารถเข้าใจหรือเปล่าเอาล่ะเราจะไปกินข้าวกันละครับเอาละครับก็ขออนุญาตรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับการขับ Ferrari นะครับก็คือการขับ Ferrari 488 รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่เร็วนะครับแล้วก็ขับได้จริงนะครับเป็นรถบ้านที่ดีนี่เองนะครับคือมันสามารถใช้ได้ทุกวันได้นะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันนุ่มมากเลยนะครับเวลาคุณผู้ชมเข้าโค้งหรือว่าตกหลุมเนี่ยแทนที่มันจะแบบสั่นปัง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 ใช่ไหมมันไม่สั่นนะครับมันกลับเก็บพวกอารมณ์เวลาตกหลุมได้ดีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันห่วยแตกมากนะครับห่วยแตกจริงๆนะถ้าสมมติคุณผู้ชมชอบแบบขับรถฟังเพลงนะครับคือไอ้รถพวกนี้มันไม่ตอบโจทย์เลยนะครับยกเว้นอาจจะเป็นตัวที่แบบไปสั่ง option ลำโพงมานะครับซึ่งพวก option ข้างในเนี่ยแพงมากนะครับเช่น option ที่วางแก้วกาแฟ คันนี้ไม่สามารถวางแก้วกาแฟได้นะคุณผู้ชมแบบวางแล้วขับปั๊บนี่คือแก้วกาแฟคว่ำเลยนะครับที่วางแก้วกาแฟแบบ 4-5 แสนอย่างเงี้ยแล้วก็พวกลำโพงอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อมต่อยากมากนะครับเช่นคุณผู้ชมอยากจะเชื่อม GPS กับตัวรถใช่ไหมคือหน้าจอมันเล็กนิดเดียวคุณผู้ชมดูครับดูหน้าจอมีแค่นี้นะฮะทั้งรถเลยเพราะฉะนั้นการไปดู GPS เนี่ยเชื่อมมือถือไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ต้องดูจากมือถือเท่านั้นคือคุณต้องรู้เส้นทางก่อนนะครับหรือว่าทำการบ้านมาค่อนข้างดีหรือไม่ก็แบบเปิด GPS กับมือถือส่องดูตลอดอะไรประมาณนี้นะครับมันถึงจะแบบไปถูกทางแล้วก็ไปต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไป ยากนะครับยิ่งพวกถนนเส้นไหนที่แบบรถบรรทุกวิ่งเยอะๆทางไม่ค่อยดีเนี่ยโอ้โหอันตรายมากๆเลยนะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในรถอีกคันหนึ่งของผมนะครับที่จองไปแล้วหลายๆคนน่าจะรู้แล้วเนาะนะครับแมคลาเรนนะครับเดี๋ยว ค่อยมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรักทุกคนเช่นเดิมนะครับขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านหรือว่าคนดูมาใหม่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับใครอย่าลืมกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับตรงนี้ครับบ๊ายบายจ้า